าวลือมาก ในจังหวัดตรังที่ส่งทางไลน์เยอะว่า มีคนติดโควิดแล้วไป เดินทางไปทานอาหารหรือไปท่องเที่ยวนะครับในสถานบันเทิงที่จังหวัดตรังต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับว่า กรณีนี้เนี่ยเป็นน้องผู้ชายนะครับเป็นลูกของคนจังหวัดตรัง นะครับ ไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงวันที่ 29 ธันวาถึง 6 มกราเนี่ย น้องผู้ชายคนนี้ได้กลับมาเที่ยวปีใหม่ที่จังหวัดตรัง โดย น้องผู้ชายเนี่ยเขาลงเครื่องที่จังหวัดกระบี่ นะครับเมื่อวันที่ 29 ธันวา แล้วก็อยู่จังหวัดตรังจนถึงวันที่ 6 มกราคม เดินทางออกจากจังหวัดตรัง นะครับขึ้นเครื่องจากตรังกลับไปดอนเมืองเมื่อวันที่ 6 มกราคม ทีนี้สิ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือว่า น้องเขาผู้ชายคนนี้ ที่เป็นคนตรังและกลับมาเที่ยวปีใหม่เนี่ย เขากลับไปวันที่ 6 ถึงกรุงเทพพอวันที่ 7 นะครับเขา มีโปรแกรมที่จะเดินทางไปต่างประเทศ น้องคนนี้เขาไปตรวจนะครับโควิดที่โรงพยาบาลสมิติเวช ที่กรุงเทพมหานคร ตรวจเมื่อวันที่ 7 ผลออกเมื่อวันที่ 8 มกราครับ ผลออกมาเป็น positive คือผลบวก ปรากฏว่าพอน้องเขารู้ตัวเนี่ยเขาก็ ไลน์มาบอกเพื่อนๆเขาที่เที่ยวด้วยกันที่อยู่ในจังหวัดตรัง ตรงเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่เราทำงานเชิงรุกเพราะเนื่องจากว่าเป็นเคสที่เจ้าตัวอยู่กรุงเทพแล้วไลน์มาบอกเพื่อนพอดีคุณหมอไกรสอนท่านรู้ข้อมูลเพราะว่าเนื่องจากลูกคนนี้เป็นลูกของเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาล ชุมชนนะครับ พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ มาไล่ไทม์ไลน์ในช่วงที่เขาอยู่ที่จังหวัดตรังตั้งแต่วันที่ 30 เข้ามาจังหวัดตรังลงเครื่องที่กระบี่แล้วมาจังหวัดตรังเมื่อวันที่ 30 ปรากฏว่าเขาไป หลายแห่งมากเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาติดตั้งแต่ต้น เขาเริ่มเที่ยวตั้งแต่วันที่ 30 หลายแห่งมากครับ สิ่งที่พอเรารู้ว่าเขาเป็นบวกเนี่ย เราก็ไปดูไทม์ไลน์เราไปดูว่ากลุ่มที่ใกล้ชิดกับตัวเขาเนี่ย มีใครบ้างซึ่ง เขาจะมีก๊วนเพื่อนสนิทของเขาอยู่ประมาณ 26 คน ที่ร่วมเที่ยวด้วยกันอยู่ในช่วงวันที่ 30 ธันวาถึง 6 มกรา เราสามารถตามเพื่อนเขาได้ที่เป็นกลุ่มที่อยู่ใกล้เขา ครั้งแรกเราตามได้11คน11คนจาก26คนนี้เอาไปสวอปหมด11คนผลออกมาเป็นลบหมดครับ ผลออกเมื่อวันที่11ตรวจเมื่อวันที่10มกราคมออกเมื่อวันที่11เป็นลบหมด ครั้งที่2เราตามมาได้อีก3คน นะครับ เอาไปตรวจวันที่11ไปสวอปผลออกมาวันที่12ก็ยังเป็นลบอีกครับ อีก4คนเพื่อนเขาที่เราตามได้กระจัดกระจายไปเพราะว่าเพื่อนเขาอยู่ทั้งกรุงเทพอยู่ทั้งสงขลาปรากฏว่า4คนนี้ กลับไปกรุงเทพคนหนึ่ง แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลสมิติเวชที่เดิมผลเป็นลบ อีก1คน ไปตรวจที่มอ.หาดใหญ่ผลก็เป็นลบ อีก2คน เราทราบชื่อแล้วเราแจ้งเขาแล้วให้เขาไปตรวจแต่ตอนนี้2คนที่ว่าเนี่ย เขาไปอยู่กทมแล้วครับแต่ว่าเขารู้ตัวแล้วเขาจะไปตรวจ ที่เหลือจากเพื่อนสนิทเขาทั้งหมด26คนเนี่ยเหลืออยู่8ราย8รายตอนนี้ให้เพื่อนๆเขาช่วยตามว่าเป็นใครบ้าง นะครับก็คือสรุปในภาพรวมใน26คนเพื่อนสนิทที่ไปนั่งเที่ยวกับเขาเลยเนี่ยครับที่ใกล้ชิดเลยเนี่ย นะครับ เหลืออยู่8รายที่แจ้งไปแล้วที่ยังไม่ตรวจนอกนั้นลบหมด ทีนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งของผู้ชายคนนี้ครับที่บอกว่ากลับไปตรวจที่กรุงเทพและเป็นบวก นะครับ เขาไปเที่ยวที่ปากเมงครับไปดำน้ำ ก็มีผู้สัมผัสใกล้ชิดที่เป็นพนักงานทัวร์อยู่13คนใน13คนนี้ เราเอามาตรวจ11คน เราตรวจทั้ง13คนครับ11คนเอาไปตรวจผลเป็นลบอีก2คนอยู่กันตัง เพิ่งสวอปเมื่อวานผลจะออกวันนี้ นะครับ นี่คือกิจกรรมที่เขาไปเที่ยวที่ปากเมงวันที่2อันนี้ผมนับไทม์ไลน์ท่านพลางๆว่าใครที่สัมผัสกับเขาบ้างแต่ว่ากำลังจะบอกท่านว่า คนที่อยู่ใกล้เขาตอนนี้เป็นลบที่มามันทั้งหมด อีกกลุ่มหนึ่งครับอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นเด็กเสิร์ฟที่เขาไปเข้าสถานบริการ มีอยู่12คน นะครับซึ่ง12คนนี้ก็นำไปสวอปเมื่อวานแล้วผลก็จะออกวันนี้เหมือนกัน นะครับก็โดยสรุปเนี่ยทาง โรงพยาบาลตรังกับทางสาธารณสุขจังหวัด ได้ตามคนที่สัมผัสกับเขาอย่างใกล้ชิดแล้ว51คน ที่สวอปไปแล้ว51คนนะครับตอนนี้เนี่ย เราย้อนไปดูอีกนิดหนึ่งว่าขากลับวันที่6มกราเนี่ยเขานั่งเครื่องจากตรังไปดอนเมือง โดยนั่งเครื่องไลออนแอร์เที่ยวบิน SL 825 ตรังดอนเมืองเที่ยว 11:40 น.ซึ่งตรงนี้เนี่ยในไฟล์นี้เนี่ย เราก็เช็คกลุ่มที่มีความเสี่ยงถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำเพราะ ที่นั่งหน้าเขา2แถวนั่งหลังเขา2แถว แต่บนเครื่องเขาใส่แมสอยู่แล้วบังคับใส่แมสนะครับตรงนี้เราเช็คแล้วครับทั้งหมดมี17ราย นะครับใน17รายนี้ปรากฏว่าเป็นคนกรุงเทพซะ10เป็นคนพัทลุงซะ3มหาสารคาม1ลพบุรี1นนทบุรี1และปราจีนบุรี1เป็นคนตรัง2คนหมายถึงในไฟที่เขาเดินทางจากตรังไปดอนเมือง นะครับ ซึ่ง คนตรัง2คนนี้นะครับคุณหมอไกรสอนได้เรียก2คนมาสวอปเมื่อวานแล้ว เดี๋ยวรู้ผลวันนี้ก็คือสรุปว่าในไทม์ไลน์ที่เราเช็คได้ที่น้องเขากลับไป ตรวจที่สมิติเวช ว่ามีผลบวกเราย้อนไทม์ไลน์เขาเอาคนที่สัมผัสน้องเขาเกือบหมด ยังเหลือที่เราตามไม่ได้อีกพอสมควรนะครับแต่จะพยายามตามให้หมดแต่ณขณะนี้เนี่ยผลที่ตรวจสวอปไปเกือบ50คน นะครับ ผลเป็นลบ นะครับอันนี้เดี๋ยวอาจจะให้คุณหมอ บอกไทม์ไลน์และบอกแนวโน้มของคนป่วยรายนี้หน่อยนะครับเพราะว่า ข่าวลือกันออกไปในเรื่องของคนที่ติดผมกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งว่าณขณะนี้เรายืนยันเฉพาะเคสที่น้องผู้หญิงที่เป็นนักศึกษาที่อยู่รัศดาเท่านั้นที่เป็นเคสรายที่2ที่มีเชื้อโควิด -19 คุณหมอมีเพิ่มเติม ครับเชิญครับ
เวลาที่น้องคนนี้อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ คือตั้งแต่วันที่ 30 ธันวา 63 จนถึง 6 มกราคม 63 เนี่ยนะครับ กิจกรรมก็เยอะมาก โดยเฉพาะไปนั่งที่ร้านอาหาร ผับบาร์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะมาก คราวนี้ ทางทีมงานก็ช่วยกันกรองนะครับ ร้านไหนที่ อะไรอะ open air คือเป็นร้านที่ไม่เป็น ที่โล่งแจ้งอะไรพวกนี้นะครับ ที่ร้านโล่งแจ้งเนี่ยอันนั้นก็ตัดออกไป เพราะโอกาสเสี่ยงนี่น้อยมากๆ เราก็เอาเฉพาะไอ้ที่เป็นผับเป็นบาร์ที่อยู่ในห้องปิดทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ไทม์ไลน์ก็ประมาณอย่างนี้ครับ 30 ธันวาคมนะครับ ไปที่เซฟเฮาส์บาร์ เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป 31 ธันวาก็ไปเซฟเฮาส์บาร์ ตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไป 1 มกราไปที่สแน็คหน้าโรงเรียนสภาราชินี ประมาณบ่ายโมงครึ่งจนถึง 3 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ไปธรรมดาคาเฟ่ตอน 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป 2 มกราไปธรรมดาคาเฟ่อีกครั้งหนึ่ง 3 ทุ่มเป็นต้นไป 3 มกราไปที่ตู้แดง 5 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ 4 มกราวินแอมบาร์ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป 5 มกรา92 บาร์ ประมาณ 1 ทุ่มเป็นต้นไป 6 มกราเกร 18 คาเฟ่ประมาณ 11:20 ถึง 12 น.นะครับ นี่คือที่เรากรองมาว่า มีโอกาสเสี่ยงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คงต้อง ประกาศว่าใครไปที่ตรงนั้น ในวันนั้นเวลานั้นให้มารายงานตัวกับทางสาธารณสุขครับ
ในรายนี้ อย่างที่ท่านผู้ว่าได้นำเรียนว่าเราไม่ได้นับว่าเป็นผู้ป่วยของจังหวัดตรังนะครับ รายนี้เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งทางกรุงเทพมหานครก็จะประกาศว่าเป็นผู้ป่วยรายที่เท่าไหร่ของกรุงเทพ กระบวนการที่พวกเราทางทีมสาธารณสุขกับทางโรงพยาบาลได้ดำเนินการไปก่อนเนี่ยก็เป็นการดำเนินการ เพื่อล่วงหน้าเพื่อให้แน่ใจว่าพอทางกรุงเทพรายงานมาเราจะได้ไม่ต้องรอทางกรุงเทพรายงานคือโดยปกติเวลามีผู้ป่วยยืนยันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยกรุงเทพเขาก็จะสมมติว่าอย่างรายนี้เนี่ยตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชนก็จะส่งผลการตรวจไปที่สำนักชื่อว่าสำนักป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง อยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขสำนักนี้ก็จะไปสอบสวนผู้ป่วยแบบที่เราทำ สอบสวนเสร็จมีไทม์ไลน์ที่ตรังก็จะส่งข้อมูลมาที่ตรังบอกให้เราสอบสวนต่อ ทีนี้พอเราทราบว่ารายนี้บวก แล้วก็มีผลการยืนยันจากผู้ป่วยส่งมาที่เพื่อนพอทางโรงพยาบาลกับสำนักงานสาธารณสุขเห็นว่ายังไงก็บวกรอให้ทางกรุงเทพสอบสวน เราจะไม่ทัน เราก็เริ่มดำเนินการไปพลางทางกรุงเทพสำนักสปคมเพิ่งแจ้งผลว่าให้เราสอบสวนเนี่ยมาทางอีเมลที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเมื่อวานตอนค่ำเมื่อเช้านี้ เราทำงานเสร็จแล้วเราทำงานเสร็จตั้งแต่เราทราบว่าผู้ป่วย แจ้งมาที่เพื่อนละอันนี้ก็เลยทำให้เราเจอผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้เร็วแล้วก็จัดการไปได้ก่อนที่ทางกรุงเทพจะแจ้งเป็นทางการมานะครับก็จะยังเหลือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกบ้างก็คือผู้ที่เราไม่ทราบว่าใครบ้างที่ไป ในเวลาเดียวกัน สถานที่เดียวกันกับผู้ป่วย ที่เมื่อกี้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้นำเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับก็จะได้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าถ้าหากว่าใครก็ตามที่ไปในช่วงเวลาเดียวกันเท่านั้นนะครับไปเวลาอื่นก็ไม่ต้องนะครับถือว่าไม่เสี่ยงนะครับ ก็ได้ติดต่อมายังเบอร์โทรศัพท์ที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ให้ไว้เพื่อจะได้มาประเมินดูว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแล้วก็ถ้าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็จะได้ดำเนินการตามที่ควรจะได้ดำเนินการต่อไปครับผม